อืม อ้าว ล้างกระดานไปดิ หนึ่งพันหนึ่งร้อยคูณสิบสองก็มาว่ะ โอ้โห ดอกนี้ต้องระดับ super mega เลวไหมล่ะ สี่พันเจ็ดร้อย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
เซฮายก็กราบสวัสดีพวกทุกคนกันด้วยนะคะพบกันอีกแล้วกับเจ๊สมายสายปั่นวันนี้เจ๊ก็อยู่กับ BetFlixOne ของเราเจ้าเก่าเจ้าประจำที่เจ๊เลือกเล่นเนาะยังไงเจ๊ก็ฝากรับชมคลิปวิดีโอนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะเจ๊ไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาดเนาะวันนี้ก็จะมาเลือกเล่นเกมสล็อตค่าย พี จี นะคะทุกคนเอาเป็นเกม Ganesha Fortune เลยกันละกันนะโชคลาภแห่งคเนศนะคะมาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะปังหรือจะพังยังไงก็ฝากรับชมให้จบคลิปด้วยนะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจด้วยนะหอบทุนมา สองพันเจ็ดสิบเอ็ด บาทนะคะทุกคนขออนุญาตกดซื้อฟรีเกมเลยกันแล้วกันเนาะในราคา หนึ่งพันห้าร้อย อยู่ที่ bet ยี่สิบ ไปเลยจ้าใครกำลังมองหาเกมสล็อตเล่นง่ายจ่ายจริงมีบริการพรีเมียมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเล่นง่ายจ่ายจริงที่นี่ที่เดียว BetFlixOne ของเรานะจ๊ะผมมา รายละเอียดเกมหมดอยู่ใต้ถุนบ้านเลยกันแล้วกันนะพูดมากไม่ได้เดี๋ยวไม่มีที่อยู่เด้ออ่ะเอมาดิอืมเอมาดอกนี้น่าจะปังปุริเย่นะ ไปต่ออ่ะรางวัลก้อนโตมาหกร้อยยี่สิบเจ็ดบาท ก็ยังได้อยู่นะคะทุกคนช่วงนี้ก็ รู้ๆกันอยู่เนาะได้เท่าไหร่ก็เอาแค่นั้นก่อนนะช่วงนี้กักตัวปั่นยาวไปนะทุกคนปั่นอยู่แต่ห้องนะเออ มา ขอให้ปังปุริเย่นะคะทุกคน อ่ะมีกามา แปดร้อยสี่บาทนะคะ เออ มาอืมดอกเดียวรู้เรื่องมีเหลืองมีเกี้ยวเอาดิคูณสิบสองว่ากันไปนะ ฟาดมาเท่าไหร่ ยังไงอะไร อีกหนึ่งไม้สุดท้ายนะคะ มาลุ้นกันว่าเราจะบวกลบคูณหารมาเท่าไหร่นะ เออ โอ้ย อะ อะไรหล่นเมื่อกี้นะทุกคนขออนุญาตซื้ออีกหนึ่งรอบเลยก็แล้วกันนะเราก็บวกมาประมาณเก้าร้อยเนาะขอใส่เบ็ด ใส่เบ็ดสามสิบนะมัน มันอยู่ที่ราคา สองพันสองร้อยห้าสิบ นะคะอะ เรามาลุ้นกันนะคะทุกคนไปต่อได้อีกนะไปต่อยาวๆเลยนะคะ เมื่อกี้ก็บวกมามันยังบวกมาไม่หนักไงทุกคนเราก็ไปต่อได้นะคะ อืม เออ อะ โอ้โห ดอกเดียวเน้นเน้นรู้เรื่องมีเลี้ยงหมี่เกี๊ยว โอ้โห เอาดิ คิดไม่ผิดเลยนะทุกคนที่แบบซื้ออีกหนึ่งไม้นะ โอ้โห ปังมาก อะไรจะปังบุริเย่ขนาดนี้นะคะ โคตรชอบเลยนะคะทุกคน อาดี ก็มาดีครับ ก็มาดีครับ อืม รู้เรื่องมีเลี้ยงมีเกี๊ยว ดอกนี้ฟาดมาอีกแปดร้อยสี่สิบหกบาทนะคะทุกคน ปังไม่ไหวมาก คิดไม่ผิดนะที่มาต่อนะคะ โอ้โห ก็บวกมาเกือบเกือบหกพันเลยนะเนี่ย เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยว เจขออนุญาตลบทุนเจออกไปเนาะ โอ้โห บวกมา สี่พันหกร้อยสิบแปด บาทเลยทีเดียวเนาะ โอเค ยังไงเจขออนุญาตไม่ไปต่อเลยกันแล้วกันเนาะ ฝากกันไว้ด้วยเนาะ เบ็ดฟิกวันของเรามาแรงในกระแสตอนนี้ ก็อย่าลืมไปตามกันเด้อ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือ อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีสวัสดีจ้า บ๊ายบาย